อดีตนายกเยอรมนีต้านเดือด ยุโรปจะย่อยยับถ้าเปิดศึกรัสเซีย วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาดูเหตุการณ์ศึกในยูเครนนะคะ ดูท่าแล้วไม่มีแนวโน้มเลยว่าจะหยุดได้จริง สัญญาณสงครามใหญ่ในยุโรปกับรัสเซียไม่อาจมองข้าม จะเกิดก่อนหรือหลังตะวันออกกลางไม่อาจคาดเดาค่ะ ล่าสุดนี้นางอังเกเลแมร์เคิล อดีตนายกรัฐมนตรีเยอรมนี ออกมาเตือนยุโรป ชัดมาก สองเรื่องนะคะ เรื่องแรก นโยบายควบคุมการย้ายถิ่นฐานและชายแดนที่เข้มงวด จะนำไปสู่การล่มสลายของสหภาพยุโรปเอง การทุ่มงบเปิดศึกกับรัสเซีย ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจก็จะยิ่งทำลายยุโรปมากกว่าทำลายรัสเซีย หลังจากเบอร์ลินเคลื่อนไหว ควบคุมการไหลของผู้ขอลี้ภัยนะคะ นางมาเคิลเนี่ยเขาออกมาแถลงในงาน Southwestern Press Forum ที่เมืองโนเออัม สัปดาห์ที่แล้วนี้เอง เขามาเพื่อจะกล่าวสุนทรพจน์เรื่องเสรีภาพหรือ The Freedom ก็พูดถึงเสรีภาพประชาธิปไตยอะไรไปนั่นล่ะค่ะ แต่เนื้อหาสำคัญที่สื่อถามมาเขาก็ตอบ เมื่อถูกถามถึงมาตรการล่าสุดที่คณะรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะคะ ฟรีดริช เมิร์ส นำมาใช้ อันแรกก็คือเรื่องผู้อพยพ เมอร์เคิลบอกว่า ฉันไม่เชื่อว่าเราสามารถต่อสู้กับการอพยพที่ผิดกฎหมาย ที่ชายแดนเยอรมนีออสเตรีย หรือเยอรมนีโปแลนด์ ไม่สามารถแก้ปัญหาอย่างเด็ดขาด ฉันสนับสนุนแก้ปัญหาแบบยุโรปมาโดยตลอดนั่นก็คือประนีประนอม รวมถึงการทำศึกกับรัสเซียด้วย สำหรับเรื่องรัสเซียเนี่ยในระยะเฉพาะหน้าเนี่ย เออ เมอร์เคิลถ้าจะบอกว่าสนับสนุนการประนีประนอม มันก็เป็นได้ เพราะร่วมในการทำสนธิสัญญามินส์ทั้งสองฉบับนะคะ นโยบายใหม่ ซึ่งรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย อเล็กซานเดอร์ โดบริน เป็นผู้เสนอตอนต้นเดือน เรื่องการเข้มงวด การหยุดเรื่องผู้อพยพชายแดน การทุ่มงบเตรียมการไปสู่สงคราม เอ่อ มันพลิกกลับกับนโยบายของเมอร์เคิลปี สองพันสิบห้า อย่างสิ้นเชิง ตอนนั้นเนี่ยเมอร์เคิลน่ะดังมาก เพราะว่าเป็นตัวกลางเหมือนกับเป็นชนวนที่ไม่ทำให้ความขัดแย้งของยุโรปกับรัสเซียเนี่ยปะทุมาก และยุโรปก็ได้มีบทบาทในการคลี่คลายได้ เพราะว่าสามารถเป็นตัวกลางในการสนับสนุนข้อตกลงสนธิสัญญามินส์ในการหยุดยิงรอบนั้น แต่หลังจากนั้นแล้วมาเคิลไม่ได้เป็นบทบาทของสหภาพยุโรปและเยอรมันก็เปลี่ยนไป แต่ไม่ได้หมายความว่าเมอร์เคิล จะหวังดีกับรัสเซีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้เองมาเคิลยอมรับว่ายุโรปหลอกรัสเซียเพื่อให้ยูเครนได้มีโอกาสเข้มแข็งขึ้น ติดอาวุธเพิ่มขึ้นเหล่านี้เป็นต้น เมอร์เคิลยังวิพากษ์วิจารณ์สหภาพยุโรปที่ประกาศโจ่งแจ้งเรื่องเตรียมสงครามกับรัสเซียในขณะที่ยังเผชิญความยากลำบากทางเศรษฐกิจ ขณะที่พันธมิตรสหรัฐก็ยังไม่แน่นอน ไม่ได้หมายความว่านางสิงห์เยอรมันคนนี้หรือนางอังเกลาเมอร์เคิลนี้จะไม่สนับสนุนให้รบกับรัสเซียนะคะ นางแค่วิจารณ์เรื่องยุทธวิธีที่จะเสี่ยงปะทะกับรัสเซียโดยตรงก่อนที่ยุโรปจะกลับมาแข็งแรงพอ นั่นก็คือให้กลับมาสนใจตัวเองให้มากก่อน ที่จะไปขยายบทบาททางทางทหาร ในขณะที่เยอรมนีก็ชักหน้าไม่ถึงหลัง มีปัญหาสะสมมากมาย สิ่งที่ป้าแม่หรืออังเกลาเมอร์เคิลพูดมันไม่เกินจริงค่ะ หากสหรัฐใช้มาตรการภาษีต่อ อี ยู เยอรมันจะต้องสูญเสียรายได้มหาศาล เพราะรายได้หลักตอนนี้ของเยอรมันส่งออกไปอเมริกาเป็นหลักนะ แต่ที่จริงมันก็นานมาแล้ววันทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น มีแรงไปรบกับรัสเซียเมื่อไหร่ได้ล่ะ ประธานาธิบดีทรัมป์กำลังเร่งกดดันต่อสหภาพยุโรปด้วยคำขาดทางการค้าชัดเจนมาก จะต้องปฏิบัติตามวาระภาษีของวอชิงตันต่อจีน หรือไม่ก็จะโดนเก็บภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าที่ส่งออกไปยังสหรัฐ นั่นก็คือขัดขวางกีดกันไม่ให้ยุโรปไปซบจีน นี่แหละค่ะที่หนักใจ และมาเขาก็เตือนว่าตัวเองก็ยังลำบากและไปประกอบประกาศจะทำศึกรัสเซีย ไปตีงูให้ตื่น ที่จริงไม่ต้องตีเขาก็รู้อยู่แล้ว เพราะพฤติกรรมมันสอบ การพัฒนาความขัดแย้งครั้งใหญ่ให้กลายเป็นศึกโดยตรงระหว่างยุโรปกับรัสเซีย จะทำให้เกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เลวร้ายต่อยุโรปเอง แม้ว่าจะมีแนวคิดไปยึดเงินรัสเซียมาทำศึกยูเครนก็ตาม มีเสียงต้านรอบทิศเลยนะคะ ทำได้แค่เอาดอกเบี้ยผลประโยชน์ของทรัพย์สินรัสเซียที่ยึดได้มาแบ่งไปให้ยูเครนและเอาไว้ใช้เองในส่วนของสหภาพยุโรป เรื่องนี้รัสเซียประกาศจะตอบโต้แบบเท่าเทียมค่ะ ตาต่อตา เยอรมนีเองเป็นหนึ่งในประเทศที่คัดค้านการยึดเงินรัสเซียทั้งหมดมาใช้ อันนี้บางอย่างเห็นด้วยบางอย่างก็ไม่เห็นด้วยนะคะ เขาก็เตือนแรง คำเตือนของอดีตนายกท่านนี้ดูเหมือนจะลอยไปในสายลมนะคะ เพราะยุโรปกำลังเร่งเตรียมพร้อมสำหรับสงครามกับรัสเซีย แม้ว่าจะไม่มีสหรัฐ นั่นหมายถึงปักธงแล้วลุยรัสเซียแน่ นอร์เวย์กำลังบูรณะบังเกอร์ทหารเก่า เยอรมนีปลดล็อกเงินหลายหมื่นล้านดอลลาร์เพื่อส่งเสริมการใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศครั้งประวัติศาสตร์เลย ส่งทหารไปประจำการต่างประเทศเป็นครั้งแรก และประกาศจะกลับมาเกณฑ์ทหารใหม่ อีกครั้งในปีหน้า ถ้าปีนี้เปิดอาสาแล้วไม่ได้ตามเป้า ดูเหมือนว่าก็จะไม่ได้ตามเป้าเหมือนอีกหลายแห่งในยุโรปนะคะ แต่ที่อื่นอ่ะเขาเกณฑ์แล้ว อย่างเช่นอังกฤษเป็นต้น หลายประเทศในยุโรปต่างออกคำแนะนำ ออกคู่มือให้ประชาชนเตรียมรับเตรียมอุปกรณ์เอาชีวิตรอดหากเกิดวิกฤตครั้งใหญ่ บอกว่าต้องเตรียมไว้อย่างน้อยๆสามวัน แต่ดีที่สุดคือหนึ่งเดือน กว่าที่รัฐบาลจะช่วยอะไรได้ ขนาดนี้แล้วนะคะ เขาแจกคู่มือกันแล้วนะ เมื่อเดือนที่แล้วโปแลนด์ ลิทัวเนีย ลัตเวีย และเอสโตเนีย นี่ตัวตึงจะมารับไม้ต่อจากยูเครนนะคะ แต่เซเลนสกี้ไม่ยอมดิ้นสุดขีดยังไงก็ต้องเป็นหลักก่อนที่จะลุยกับรัสเซีย สามสี่ ประเทศเนี้ยประกาศถอนตัวจากอนุสัญญาออตตาวาที่ห้ามมีทุ่นระเบิดสังหารบุคคล นั่นคือเตรียมรบรัสเซียเตรียมลุย เตรียมวางระเบิดใช้ทุ่นระเบิด พวกนี้อยู่ติดกับเบลารุสพันธมิตรรัสเซียซะด้วย มาร์ครูเต้เลขาธิการนาโต้ก็ออกมากล่าวนะคะให้สัมภาษณ์สื่อว่าสหรัฐยังคงจะเข้ามาช่วยเหลือกลุ่มพันธมิตรนาโต้หากพันธมิตรถูกโจมตี มาตราห้าค้ำคออยู่ค่ะ แต่เขาคือหมายถึงทรัมป์เพียงแต่กดดันให้สมาชิก อี ยู ก้าวขึ้นมามีส่วนร่วมในศึกกับรัสเซียอย่างเต็มที่ คือให้ควักเงินเพิ่ม รับไม้ต่อไปลุยรัสเซียเป็นหลัก โดยสหรัฐถอยมาอีกก้าวหนึ่ง ท่าทีของทรัมป์เหมือนจะไปประสานผลประโยชน์กับรัสเซียนะคะ แต่ในข้อเท็จจริงมันคงยาก สัญญาต่างๆค้ำคอหมด สัญญาที่ ยูเครนมอบสิทธิในการดูแลทรัพยากรใต้ดินกับพลังงาน แม้ว่าเป็น เอ็ม โอ ยู นะคะ ยังไม่ได้เซ็นบรรณาการทั้งหมดก็ตาม สหรัฐก็มีพันธะที่จะต้องช่วยยูเครนต่อนั่นเอง ภาพรวมก็คือยุโรปเตรียมรบกับรัสเซียแน่นอน แม้รัสเซียจะปฏิเสธต่อข้อกล่าวหาที่ว่า เออ รัสเซียจะโจมตีนาโต้ในอีก สามถึงห้า ปี ปฏิเสธยังไงก็ไม่ฟังไม่เชื่อ แต่การเคลื่อนไหวทางทหารของยุโรปที่ชายแดนรัสเซีย การกระจายอาวุธนิวเคลียร์ทั่วยุโรป หรือการเร่งยึดเรือเงาของรัสเซีย แล้วก็ไปก่อกวนแถวบอลติกดุเป็นพิเศษ ซ้อมรบด้วยกระสุนจริงบ่อยเป็นพิเศษ ใกล้บ้านรัสเซียด้วย มันสอกเขาว่าศึกนาโตยุโรปกับรัสเซียซอแววจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่พูดกันค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาสนับสนุนงานของเรา บริจาคตรงเข้าบัญชีสมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี สาม ศูนย์ ส ง สอง เก้า แปด เก้า แปด สี่ แปด ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ค่ะ